3 เคล็ดลับโพสต์ขายแบบไหนเพื่อนไม่หาย ใครบ้างที่มีประสบการณ์เหมือนกันบ้าง เวลาที่เราอยากจะขายของบนโลกออนไลน์เมื่อไหร่ปั๊บ แล้วเราก็ตื่นเต้นกับสินค้าที่เรามี เราอยากจะโพสต์ เราอยากจะขาย อยากจะบอกให้โลกรู้ว่าข้อยมีสินค้าแล้ว ข้อยอยากสิขายแล้ว อย่าค่ะ อย่าค่ะ ใครที่เพิ่งสร้างตัวตนบนออนไลน์ ใครที่ยังไม่ค่อยได้เล่น Facebook แล้วคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์ สิ่งแรกระวังเพื่อนจะหาย <laughs> ฉะนั้นครูนิเนตมาบอกเรื่องนี้ให้กับทุกคนได้รู้ก่อนล่วงหน้าเลย ข้อแรกก็คือ 1 คือคุณจะต้องสร้างตัวตนบนออนไลน์ก่อน คุณต้องใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ ไลฟ์สไตล์คือใช้ชีวิตปกติก่อน โพสต์เรื่องราวปกติก่อน สินค้าอย่าพึ่งใจเย็นๆ โอเคไหมคะ อย่าพึ่งโพสต์ขายตั้งแต่วันแรก สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ก่อนค่ะ อย่าพึ่งโพสต์ขายสินค้า ไม่งั้นเพื่อนหายแน่นอน ลับข้อ 2 คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้เร็วที่สุด จากภาพโปรไฟล์ของคุณที่เป็นรูปหมา รูปแมว รูปการ์ตูน รูปวิวธรรมชาติ น้ำตกต่างๆ นานา เปลี่ยนภาพตัวเองที่คิดว่าตัวเองเป็นดารา ที่คิดว่าตัวเองเป็นภาพที่สวยที่สุดนะคะ แล้วภาพโปรไฟล์ให้เป็นภาพโปรไฟล์ที่ให้เห็นหน้าชัดๆค่ะ ใบหน้าต้องชัดๆ เอาแบบสวยที่สุดใน 3 โลกของคุณเลย best version เลย โอเคไหมคะ เพราะไม่มีลูกค้าคนไหนอยากจะซื้อของกับน้ำตก <laughs> ไม่มีลูกค้าคนไหนอยากจะซื้อของกับโดเรมอน <laughs> โอเคนะคะ เคล็ดลับข้อ 3 คุณจะต้องผูกสินค้าให้เข้าไปอยู่ในไลฟ์สไตล์ของคุณ อย่าโพสต์ขายตรงๆ อย่าถ่ายรูปสินค้าแล้วลงทันทีหรือว่าลงเฉพาะแค่สินค้า ไม่งั้นคือคุณอยากขายเกินไป เพื่อนหายแน่นอนค่ะ โอเคไหมคะ แต่ถ้าคุณโพสต์แบบไลฟ์สไตล์ เช่น ให้สินค้าอยู่ในชีวิตประจำวันของฉัน ฉันทำอะไร ฉันทำกิจกรรมไหนในแต่ละวัน ฉันมีสินค้าเกี่ยวข้องกับฉันในชีวิตของฉัน แล้วก็เปลี่ยนแปลงให้เพื่อนดูว่า ฉันใช้แล้วดีแบบไหน ฉันใช้แล้วชอบแบบไหน ฉันใช้แล้วรู้สึกสวยขึ้นแบบไหน ถ้าเพื่อนได้ใช้ ถ้าเพื่อนอยากจะสวยเหมือนฉัน ถ้าเพื่อนอยากจะเปลี่ยนเหมือนฉัน เขาอยากจะใช้เหมือนคุณแน่นอน โอเคไหมคะ
ถ้าสนใจความรู้ดีๆ แบบนี้ในโลกออนไลน์ ติดตามได้นะคะที่ใน YouTube และใน TikTok ช่องของครูเนเน่เสกออนไลน์ง่ายนิดเดียวนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ